คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ร่วง ฟึบ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้ที่เขาอยู่ในในร่วงแสดงว่าอยากจะพูดใช่ไหมอึดอัดใช่ไหมอะ เขาอาจจะอึดอัดกับจุดที่เป็นอยู่อะค่ะเนาะ เขาอยากจะบอกว่า เขาอยากจะทำอะไรนะคะตามใจตัวเองสักทีสักสักทีแล้วเอออาจจะอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ กรอบความรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆหรือ ความยากบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะที่ตอนนี้อาจจะแบบว่า มันทำให้เขายังไม่สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างเต็มที่นะคะแต่ตอนนี้อยากจะทำอะไร ฉันอยากทำอะไรตามเสียงของใจฉันนะโดยไม่ต้องมีกรอบและกฎเกณฑ์ใดๆแล้วประมาณนี้ มาคือเตรียมวิ่งวิ่งก้าวข้ามรั้ว ก็เนี่ยเนี่ยคือบินร่วงออกมาแสดงว่าร่วงออกมาอยากจะคุยใช่ไหมได้เลย นะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากจะบอกอะไรคุณในตอนนี้ ออกมาสองใบอ่ะสองใบก็สองใบ เขาอยากจะเห็นหน้าคุณพร้อมรอยยิ้มแฉ่งค่ะ I want to see you with my fully smile อ๋อ เขาอยากจะเห็นหน้าคุณ แบบที่เขาสามารถยิ้มได้อย่างเต็มที่ นะคะแสดงว่าตอนนี้อาจจะมีภาระหลายอย่างความเครียดที่ทำให้เขาอะ แบบ ยิ้มก็ยิ้มไม่ค่อยจะออกอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้คุณอะเห็นหน้าเขาแบบ ซึมซึม มองมองแต่เขาอยากจะปรากฏกายต่อหน้าคุณแบบ หล่อเลิศหรือสวยเลิศแบบ แบบเต็มไปด้วยรอยยิ้มอะเพราะเขาไม่อยากเอาความเครียดหรือความไม่สบายใจทั้งหมดอะมาให้คุณได้รับรู้หรือลงที่คุณแล้วก็ การที่เขาสามารถยิ้มต่อหน้าคุณได้อย่างเต็มที่แสดงว่าเขามองว่าคุณนะคะเป็นความสุขของเขา ของเขา <laughs> ยิ้ม ยิ้มจ้ะยิ้มค่ะยิ้มหมดเลยอันนี้ใบนี้ดิ้นออกมา I keep looking your pictures นะคะ ฉันมองรูปของเธอบ่อยๆไม่รู้บ่อยทางไหนคุณนะคะอาจจะเคยส่งรูปให้กัน นะคะหรือเขาอาจจะแบบว่าตามติดชีวิตเซเลบเช่นคุณนะคะส่องโซเชียลทุกอย่าง ก็จะดูรูปบ่อยดูวนดูวนดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกนะคะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้ เขาขอโทษ forgiveness ค่ะ ให้อภัย เขาอาจจะมีวันที่ไม่น่ารักกับคุณใช่ไหมคะเขาอาจจะบอกว่าขอโทษ อภัยให้หน่อยจะได้ไหมอะ ถ้าอาจจะเป็นได้ทั้งคนที่มีประเด็นแล้วก็ไม่มีประเด็น ถ้าไม่มีประเด็นนะคือ เขาก็รู้แหละบางทีเขาก็ไม่น่ารักตัวเอง แต่เขาก็อยากให้ตัวเองอะอย่าถือโทษโกรธเคืองเขานะ อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ คนที่คุณคิดถึงเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะตอนนี้ อ่า distance and time never keep us apart นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศหรืออะไรก็ได้ค่ะ หรือ ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น อาจจะแบบว่าไม่ได้ไกลด้วยระยะทาง อาจจะไกลด้วยความรู้สึกได้ทั้งสองแบบ แต่ไม่ว่าจะไกลแบบไหน ไม่ว่าจะมีประเด็นหรือไม่มีประเด็น เขาก็บอกว่า แม้แม้ระยะทางอะหรือเวลาจะผ่านไปอะจริงๆแล้วอะเราสองคนก็ยังไม่เคยแยกจากกันอย่างแท้ทรูเลยนะ มันเหมือนกับว่าเขาอะก็ยังเก็บคุณไว้ในใจเสมอ เหมือนคุณยังอยู่ใกล้เขาในใจเขา มันก็ไม่ห่างใช่ปะล่ะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็คงต้องคิดเหมือนกันแน่ๆเลย ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า คนที่คุณคิดถึงก็อยากจะบอกกับคุณว่า เขาอะมองว่าเขาอยากจะบอกว่าไป เรามาร่วมมือร่วมใจกันอีกครั้งไม่ใช่ เขาบอกอยากจะบอกว่า คุณน่ะเป็น partner ที่ดีที่สุดในชีวิตเขา คุณรู้ป่ะ เออ แล้วก็ ก่อนหน้านี้บางคนที่มีประเด็นนะเขาอาจจะไม่ใช่แบบ คนที่ขยันหรือทำแบบอะไรในความสัมพันธ์มาก แต่ตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นคนที่ ตั้งใจนะคะ เป็น partner ที่ดีนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันขับเคลื่อนไปได้เนาะ ตอนเนี้ยในใจเขาเนี่ย ในใจเขาเนี่ย เขารู้แล้วแหละว่า ถ้าไม่มีคุณน่ะ เขาก็เหมือนว่า มันชีวิตมันก็ไม่ใช่อะมันก็ไม่ complete นะคะ อืม นะคะ และการที่ได้มีคุณเนี่ย คุณเหมือนแบบเป็น rewards นะคะ เป็นรางวัลอะไรที่แบบว่าดี ที่สวยงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขานะคะ จริง เพราะว่าเขาอะ ลึกๆแล้วอะค่ะ อาจจะตอนนี้สถานการณ์ที่เขาอยู่ หรือเขาเจอแต่คนที่ไม่ค่อยดีต่อใจอะค่ะในแต่ละวัน อาจจะเป็นสังคมการทำงาน สังคมคนรอบข้าง I'm surrounded by toxic people นะคะ มีแต่คนที่แบบว่าเหมือนได้รับสารพิษสารเคมีตลอดเลย แต่คุณนะคะ มันเป็น great rewards เนาะ เป็นของขวัญล้ำค่า เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะ ที่ได้มาเจอ ขอบคุณนะ